น้อยนะครับ รถเบนซ์นะครับแต่ว่าซ้ายนั้นจัดเหลือเกินเตะซ้ายต่อยซ้าย
นี่ครับ นี่ครับยกนี้นี่พยายามจะเสริมหมัดมากขึ้นครับทางด้านก้องโลก เนี่ยต่อยหนึ่งสองครับรูปร่างช่วงชกนี่ดูได้เปรียบชัดเจนครับโอ้ยแต่ว่าแข้งซ้ายของรถเบนซ์ครับ บังแล้วโต้ครับดึงแล้วโต้ดึงแล้วสวนครับเนี่ยจังหวะสองครับ ศอกซ้ายปักเข้าไปครับแต่ว่ายังไม่ชัดเจนครับเตะขาเจาะยางเติมเข้าไปอีกที
รถเบนซ์นี่ดูว่าซ้ายแม่นนะครับก้องโลกช้าไม่ได้นะครับยาวกว่าก็จริงแต่ดูว่าจะช้ากว่าขยับเข้าไปซ้ายโต้คืนเหมือนกันเอาชิงกันออกโอ้โหเบียดแล้วนะครับ โอ้เจาะยางอีกแล้วเอาทำท่าจะสะดุ้งหรือเปล่านะครับก้องโลกหยุดไม่ได้นะครับ เริ่มเห็นช่องแล้วครับรถเบนซ์ ชนอย่างเดียวนะครับตอนนี้ตัวเล็กกว่าก็จริงแต่แข็งแรงแข็งแกร่งเจาะยางอีกแล้วโอ้โหโดนเข้าไปไหลดอกแล้วนะครับยางจะรั่วจะซึมหรือเปล่าครับ
เนี่ยพยายามจะเน้นไปที่ต้นขาด้านขวาของก้องโลกครับรถเบนซ์เนี่ยซ้ายยาวๆครับขยับต่อยหมัดซ้ายเติมเข้าไป เล็กกว่าก็จริงครับแต่ว่าความหนักแรงของอาวุธครับดูได้เปรียบก้องโลกครับขณะที่ก้องโลกครับมีซ้ายยาวๆมี ขวาหน้าครับคอยสกัดนี่ครับคอยเบรกเกมไว้บ้างครับเนี่ยแต่ว่ายังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ครับ ซ้ายของก้องโลกครับ
เล็กก็จริงนะครับแต่จัดจ้านเหลือเกินนะครับโอ้โหรถเบนซ์ ซ้ายยาวๆก้องโลกขยับเข้าไป ยาวกว่าแต่ยังเข้าไม่ถึงนะครับ ดูนะครับขยับเข้าไปจะออกซ้ายแต่ว่าโดนขาไปเยอะขานี่จะมีปัญหาหรือเปล่านะครับเริ่มจะสะดุ้งเอาแล้วย้ำแล้วนะครับรถเบนซ์ไม่สนนะครับไล่ชนอย่างเดียวตอนนี้ซ้ายซ้ายยาวๆทั้งเจาะยางแล้วก็ซ้ายลำตัว ก้องโลกต้องขยันโต้นะครับมีตีนหน้าก็ทำได้ดีเหมือนกันคอยมีตีนขวานี่คอยสกัด
ขยับเดินเร็วขึ้นครับทางด้านก้องโลก อาศัยความใหญ่ความยาวครับเดินเบียดเดินชนเข้าไปครับมีศอกโอ้แต่ว่าจังหวะนี้ครับโดนเตะขาเจาะยางครับ ทำท่าไม่ดีครับบังลี
เรียกว่าโดนขาไปเอาแล้วครับเริ่มจะย่อแล้วนะครับสูงกว่าก็จริงแต่โดนโหลดนะครับโอ้โหรถเบนซ์พยายามจะบดให้โหลดให้ก้องโลกนี่เตียเท่ากันให้ได้แล้วก็เริ่มจะได้ใจด้วยสายยาวๆมีตำหนิที่ขาแล้วครับแต่ก็ไม่สนนี่นะครับพยายามจะเบียดต่อยหมัดปล้ำในตีได้หรือเปล่านะครับโอ้โหดูความเก๋าของรถเบนซ์ล็อกเอาไว้เลยครับ
นี่ครับ ขยับเดินเร็วขึ้นครับทางด้านก้องโลกครับพยายามจะต่อยหมัดเสริมเข้ามาครับซ้ายครับศอกซ้ายเติมเข้าไปอีกทีครับรถเบนซ์ครับเนียบโต้ทุกดอกครับขณะที่ก้องโลกครับยังไม่ละความพยายามครับพยายามจะอาศัยความใหญ่ความยาวครับเดินเบียดเดินชนนักชกที่ตัวเล็กกว่าครับอย่างรถเบนซ์ครับแต่ว่า รถเบนซ์นี่แข็งแกร่งเหลือเกินครับดูครับจังหวะ สองตั้งรับครับนี่ดึงแล้วโต้ครับ
เรียกว่าเร็วกว่าด้วยนะครับดูจังหวะการยืนมวยเข้าออกเร็วหรือว่าก้องโลกไม่ยอมนะครับเอาเบียดเข้าไปซ้ายโอ้โหโดนบวกหมัดด้วย ต้องเดินให้เร็วกว่านี้นะครับก้องโลกต้องเบียดอาศัยความใหญ่ให้เป็นประโยชน์นะครับถ้าเดินช้าเอาสาวเข้าไปครับโอ้โดนสายโต้คืนหนักๆอีกแล้วครับ ดูครับหยุดไม่ได้หยุดไม่ได้นะครับนี่แหละครับซ้ายมาแต่ละเม็ดก้องโลกก็พยายามจะสาดซ้ายโต้เหมือนกันเอาดูไม่ยอมนะครับไม่ยอมง่ายๆยกที่สี่แล้วนะครับเกมการชกนี่โอ้โหแลกกันเข้มข้นเหลือเกินครับคู่นี้เริ่มจะเตะซ้ายต่อยซ้ายได้เข้าบ้างแล้วนะครับก้องโลก
เนี่ยช่วงปลายยกครับพยายามจะเร่งแล้วครับก้องโลก เบียดเข้าไปครับขณะที่รถเบนซ์ครับยังคงตั้งรับจังหวะสองครับแข้งขวาหลุดไปครับก้องโลก ซ้ายก็ยังไม่ถึงครับหมดยกที่สี่ครับโอ้โห การบ้าน พยายามจะเดินเบียดเข้าไปครับก้องโลกแต่ว่าดูแข้งซ้ายของรถเบนซ์ครับดูครับ ซ้ายจัดจ้านเหลือเกินครับพยายามจะดึงให้ก้องโลกมาชกในแผนของตัวเองครับขณะที่ก้องโลกเองครับก็ต้องชื่นชมหัวจิตหัวใจครับแม้ว่าเดินเข้าไปจะโดนเตะขาครับโดนแข้งซ้ายของรถเบนซ์ครับแต่ว่าหัวใจยังไม่ยอมแพ้ครับยังไม่ละความพยายามครับ
ก็ต้องเบียดเข้าหานะครับไปยืนคุยก็ไม่ได้แล้วนะครับมาถึงตอนนี้เพราะว่ารถเบนซ์นั้นดูจะมั่นอกมั่นใจออกมาชกในเกมตั้งรับนะครับคอยดึงคอยโต้ซ้ายแล้วก็มีแข้งซ้ายนี่สกัดเอาไว้ ทำผลงานได้ดีครับแข้งซ้าย
โอ้เจอหมัดซ้ายด้วยครับแม่ เดินเพลินไปหน่อยครับก้องโลกโดนหมัดซ้ายของรถเบนซ์นี่ถึงกับซึมแล้วครับ ช่วงนาทีสุดท้ายของยกห้าครับ
โอ้โหลูกเตะเจาะยางนี่สร้างปัญหาพอสมควรเลยนะครับเรียกว่าโดนขาเข้าไปนี่ทำท่าไม่ดีเริ่มจะเบียดเข้าไปดูครับโอ้พยายามจะเช็คบินให้ได้นะครับ นี่นะครับขยับขยับหลอกนะครับโอ้เข้าออกเร็วด้วยแล้วก็ซ้ายแม่นกองก้องโลกก็พยายามจะออกซ้ายนะครับโอ้โหแต่ว่าช้ากว่าโดนขาอีกแล้วนะครับ มีตำหนิไปแล้วนะครับที่ขา เหลืออีกครึ่งนาทีสุดท้ายของยกสุดท้ายโชว์แล้วนะครับตอนนี้ดูครับเบียดเข้าไปโอ้เรียกว่าทั้งล่างทั้งบนนะครับมีเจาะไปเรื่อยนะครับซ้าย เบียดเข้าไปเอาไม่ยอมไม่ง่ายทิ้งซ้ายทั้ง อ่าโดนล็อกเอาไว้นะครับตั้งกำแพงหน้าเอาไว้ ทำให้ยังทำอะไรได้ไม่ถนัด เกมการชกนี่โอ้โหแลกกันสนุกเลยนะครับ รุ่นเล็กๆแต่ อัดแน่นด้วยคุณภาพครับ อ่ามั่นใจแล้วนะครับออกมาเต้นคุมเชิง ครบห้ายกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ กรรมการ รวบรวมใบคะแนนนะครับแล้วก็ หันมาชูมือให้ รถเบนซ์นะครับโอ้เป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่าง